มึงหนามันก่อนค่ะตำมะเขือขื่น มา หนังตอนใหญ่ๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะมื้อนี้ส้มพามากินนี่ค่ะ อันแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวค่ะพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หนังกับตำมะเขือขื่นค่ะ นี่ค่ะตำมะเขือขื่นกับไข่ต้มมาพร้อม โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องมาละค่ะ มันก็แดดอยู่ค่ะ แต่ว่าเสียงฟ้าฮ้องมาละค่ะ อันผักเฮาก็มีผักกระเฉดค่ะ แล้วก็มีโหระพา มีผักบุ้งค่ะน้อยนึง มีมะระขี้นก มีอันลิ้นฟ้า อันมีผักขา แล้วก็มียอดกระถินค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ มันอยากมืดๆในจักหน่อยเด้อค่ะ อาหารสีคล้ำๆดำๆในจักหน่อย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดวิธีการตำการแกงให้เบิ่งค่ะ ฝนมันตกแฮงค่ะ มันเสียงดังค่ะ มีข้าวเหนียวมากินพร้อมค่ะ ข้าวเหนียวมากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อค่ะเด้อกินนำกัน กินข้าวแลงค่ะพี่น้อง ฝนก็สิมาล่ะค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาค่ะ มา กินนำกัน นี่ค่ะ ตำมะเขือขื่น ไผบ่ทันลองก็มาลองกับส้มเด้อค่ะ นี่ค่ะ ซิมเบิ่งน้ำมันก่อนค่ะ ตำมะเขือขื่น นัวเลยค่ะ เอาคำเขาจ้ำเอาเลยค่ะ จ้ำทั้งคุยนี่แหละค่ะ มาค่ะ มา ค่ะ แกงขี้เหล็ก ขมๆเด้อค่ะ หนังตอนใหญ่ๆเลยค่ะ แซ่บคักเลยค่ะพี่น้อง ส้มบ่มักจืดปานใดค่ะ ส้มเอาขมๆจักหน่อยเลย ยอดกระถินค่ะ ค่ะ ตำคือคืนสดเอาเลย นัวคักค่ะ มะระขี้นก ลองมือเด้อค่ะ ไผบ่เคย ตำมะเขือขื่นแซ่บเป็นแซ่บเลยค่ะ นี่ค่ะ เกงขี้เหล็ก ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง อยากให้มากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บเป็นแซ่บเลยค่ะ ต้มแกงใส่ผักขาพร้อมค่ะ ใส่ทั้งซ้อนทั้งมือนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ซดเอาคำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ ขมอำลำเลยค่ะ นี่ค่ะ ตำมะเขือขื่น ผักกระเฉดค่ะ หมากลิ้นฟ้าค่ะ ซดเอาเลยค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ แซ่บนัวคักเลยค่ะ ขมอำลำเลยค่ะ กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง แซ่บเป็นแซ่บเลยค่ะ ค่ะ ยุบเอาเลย ตำมะเขือขื่น ยอดกระถินค่ะ ค่ะ ซดเอาเลยค่ะ น้ำนัวๆ ค่ะ ค่ะ คำใหญ่เลยค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ เข้ากัน อองลองเลยค่ะ นี่ค่ะ ส้มเอาไข่มาพร้อมค่ะไข่ต้ม นี่ค่ะ เด็ดอีกแล้วค่ะสองเมนูนี่ แซ่บคัก ขมดีค่ะค่ะ คำใหญ่เลยค่ะพี่น้อง แซ่บคัก ค่ะสดเอาเลยน้ำมันไหลค่ะ ผักขาค่ะ พี่น้องสดเอาเลยค่ะ คำเขาจำเอานี่ค่ะแซ่บคัก หอนเลยค่ะเหงื่อแตกเลย นี่ค่ะหนัง เกงขี้เหล็กบ่ได้กินโดนคักค่ะสองเมนูนี่แกงขี้เหล็กตำมะเขือขื่นนี่ แซ่บเป็นแซ่บ ยังหอนอยู่เลยค่ะพี่น้อง แกงนี่ค่ะ หอนๆเลย ค่ะ ซดเอาคำใหญ่ๆเลยค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ กินนำกัน อันนี้ก็ขม ผักนี่ก็ขมอีกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ คำเข้า ทั้งจ้ำทั้งคุ้ยค่ะ ทั้งซด โอ้ แซ่บคัก ซดเอาเลยค่ะ เอาอีกจักคำก่อนค่ะพี่น้อง แซ่บคักค่ะ ค่ะ ซดเอาเลย แซ่บจนคำสุดท้ายค่ะ แถมค่ะพี่น้อง แซ่บคักค่ะ แซ่บจนวางช้อนบ่ได้ค่ะ ไปละค่ะ คลิปหน้าส้มสิพามาแซ่บมานัวใหม่ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาเซ่บลาไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ